หนาวจังเลย อากาศยามเช้าๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจันเช้าๆเด้อจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจศรีนะคะ อันนี้ลงมาปล่อยงัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย หนาวแฮงเมื่อคืนนี่ ห่มผ้าห่มก็บ่อุ่น ห่มคิงก็บ่อุ่น ให้บอกว่าหนาวเนื้อห่มเนื้อก็ยังบ่อุ่นคือเก่า มันหนาว มันหนาวอีหลี ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใดน้อ มีผู้ใดถืกเลขถืกหวยบ่คะ <laughs> ส่วนนางสีนี่ถูกหวยไทยนี่สามงวดซ้อนพี่น้องเอ๋ย งวดนี้บ่เหลือจักกีบค่ะ ค่ะ บ่ได้ซื้อแบบว่าฮู้หนักๆนะคะ ฮู้ละ30 บาท แต่ว่าหลายโต ก็เลยไม่เหลือค่ะ แม่เฒ่าลีโอไปปล่อยงัวอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ เฟืองเขาก็ยังบ่ทันได้มาอัดได้เลย แต่ว่าดีที่แดดออกนะ พอได้พิง พิงแดด จ้า ปล่อยไปค่ะ สำบายแน่ล่ะค่ะ บัดนี้นะ ได้ปล่อยงัวแล้ว อากาศมันหนาว มันหนาวจริงๆ มื้อนี้เราก็น่าจะไปหาตุ้ยๆ พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ ปานบ่หนาว
ครับ
ไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลยเหรอ
อากาศกำลังอุ่นๆนะพี่น้อง ก็เย็นอยู่แต่มันก็อุ่นๆ
เย็นนะ อุ่นๆ เย็นจังได้เย็นอุ่นๆ
เย็นแบบว่า เขาเรียกอะไร แบบกำลังดี
ไปวิ่งไหม ไปวิ่งแข่งงัว
ไปเลย
เอาออกกำลังกาย
ไปขี่หลังงัวดำเอา ไปขี่หลังเธอไง เธอก็วิ่ง
บอก วิ่งไม่ไหว
หนาวเด้
ฉันวิ่งไม่ไหว โอ้ย คนมีน้ำ ไปห้องเชียงไก่นี่ โอ้ย ไปลูก ลูก ขี้แตกแล้วนี่ ลูก <laughs> ไปไปไปหาปั่นผาพวกเนาะเวียกยามมื้อเช้าก็บ่มีหยังดอก แค่ลงมาปล่อยงัวแค่นี้แหละ เวียกท้าวลีโอนะบ่ได้ให้เฮ็ดอิหยัง บัดนั้นเพิ่นสิว่าเจ้ศรีอย่าใช้งานลีโอหลายเด้อบ่ได้ใช้เลย เปิดประตูให้เลาแหน่น่ะเลาสิเอางัวออกมา โอ๊ยร้องทำไม เอาตาม <laughs> เออ
งัวไผครับตัวนี้
กะงัวข่อย
แม่นบ่ บ่ปล่อย
ท้องเถิกสิปล่อยบ้าบ่มันใหญ่เลย มันก็ไปบ่มาเท่านั้นแหละ มาลุ้นกันมื้อนี้ยายเจี๊ยบสิเห็นงัวบ่
วันนี้เราจะไปไหน
แล้วเธอ
วันนี้เราจะไปกินแตงโมพี่น้อง
หนาวๆนี่นะนั่นก็เป็นหวัด
วันนี้จะไปกินแตงโม
แตงโมที่ไหน
ที่บ้านแม่เสี่ยวตุย วันนี้จะไปหาแม่เสี่ยวตุยกับพี่น้อง
เขาขายนะเธอจะไปกินฟรีเหรอ
ไปกินที่สวนเลยเอาสาดไปปูกินที่สวนอากาศแบบนี้โอ้โหฟินเวอร์
มาฟินกินแตงโมก็สิฟิน พี่คันสิให้ฟินน่ะกองเฟืองไป
ก็จะชวนน้าสาวไปด้วย จะชวนน้าสาวไป
แต่มันขี่หยังไป เขาเอารถไปหางัว
เอาไฟมาจุดอยู่นะเฮ้ย
บ้าบ่เขาก็ยังบ่มาปะมาอันอัดให้เลยนี่นะเฮ้ยอุ่นไหม มันอุ่นเหรอ
อุ่นดิ
อุ่นไหมเนี่ยมันจะหักนะเนี่ยทำซุ้มสิ <laughs> ทำซุ้มตรงนี้
ทำซุ้มตรงนี้อ่ะ
แล้วก็มานอนกันตรงนี้
แล้วก็มานอนตรงนี้ไป
FC บอกว่าถ่ายอะไรให้ดูก็ไม่รู้ไม่น่าดูเลย
ตายห่า
<laughs> พูดเลยเหรอถ่ายแต่ลีโอไม่น่าดูเลยบอกใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ
<laughs> ไม่น่าดูก็ดูหน่อย
ดูหน่อยครับ ดูผมหน่อยสงสารผมหน่อยครับ
อ้อนอ้อนหน่อย อ้อนหน่อย
สงสารผมหน่อยครับ สงสารผมหน่อย
ผมน่าสงสารตรงไหน
ดูผมหน่อยครับ
น่าสงสารตรงไหนฮะลีโอน่าสงสารตรงไหน
ไม่น่าดูก็ขอบคุณนะครับ ที่ยังเข้ามาดูนะครับ
ไม่ได้ดูเขาบอกไม่ดูมันไม่น่าดูเลยอ่ะ
ไม่น่าดูเลย
ถ่ายอะไรก็ไม่น่าดู
เลยเหรอ
ใช่
ดูผมหน่อย
บ่หนาวบ่เว้าอีหลี
ไม่หนาว
ร่อนจ้อนเลยนะ
เอ้ยจะมาถ่ายห้ำเฮ็ดหยัง
<chuckles>
ไป
ไปไส เธอบอกว่าสิมาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่กองเฟือง
บรรยากาศอะไร
บรรยากาศลมหนาวไง หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่ ความรู้สึกเป็นจั่งใด
ความรู้สึกหยัง
ความรู้สึกที่เธอมาบ้านฉันอาทิตย์กว่า มื้อนี้วันที่เท่าใด 16 17 ก็ 17 มื้อเหรอ 10 มื้อเนาะ 10 วัน ความรู้สึกเป็นยังไง คิดถึงบ้านบ่
ก็คิดถึงอะ
เหรอ แอบร้องไห้บ่
ไม่ ก็ดี จนฉันไม่อยากกลับไปบ้านฉันแล้ว <laughs> ใช่ไหม
ทำไม
ไม่ได้ทำไม ก็ดี ก็สนุกดี ฉันมาอยู่นี่ก็ดี
ชวนไปหาเพื่อนก็บ่เห็นอยากไป
เพื่อนที่ไหน
เพื่อนแถวบ้านเนี่ย
ไปแล้วฉันนั่งง่วงนอนอะ ถ้ามันไม่ได้ตำจอกตำแก้วมันก็ง่วงนอน
ไอ้บ้า จะตำตอกตำแก้ว ไม่ได้มีเทศกาล ไม่ได้มีการมีงานอะไรจะตำจอกตำแก้ว
มันต้องตำจอกตำแก้วก็เธอ
ธรรมดากูนี่ ที่มานี่นาง ที่นางชวนไปก็คือ ชวนไปบ้านนางเฒ่า ชวนไปบ้านตุ้ยๆ พี่น้อง <laughs> ที่นางไป แต่ว่าชวนไปทางอื่นนางแคะ นางเป็นหยังนางบ่อยากไป ฮะ มันเป็นอะไร สมมุติว่า คือไปหานางเฒ่าเนี่ย มันเป็นอะไร ความรู้สึกจั่งใด คืออยากไปหามันดีแท้ คิด
ก็สนุก
คิดอิหยังกับมันบ่
ก็สนุกดี
สนุกยังไง ได้กัดมันน่ะเหรอ
ใช่
<laughs> เป็นหยัง คนแต่ละคนคือมักกัดนางเฒ่าเนาะ บ่ว่าไผ สมมุติว่ามากะ มักกัดนาง กัดนางเฮ็ดหยังนางเฒ่าแล้ว ให้ฉันกัดคนเดียวก็พอ
นางเป็นคนที่แบบว่า
เป็นอะไร
เวลาพูดอะไรไปนางแบบ
นางเป็นตาฮักเหรอ
นางไม่แบบ นางไม่
อีเฒ่า พี่อ้ายมึงว่ามึงเป็นตาฮัก
<laughs> ก็แบบเล่นหยอกล้อกันก็แบบ
นะ ลีโอพูด
สนุกกันแบบมัน
ลีโอขายชาติอีกแล้ว ลีโอพูดไทย
อีกแล้ว
สรุปแล้วนางเฒ่ากับน่าฮัก แม่นบ่
ก็น่ารักนะ สาวแกก็น่ารัก
แล้วตุ้ยๆ เด้
ตุ้ยๆ ก็น่ารัก
น้องหมา
แม่เสี่ยวก็น่ารัก ไปบ้านแม่เสี่ยว โอ้ย โผดโพ ของกินของอยากกับบ่อึด ไป
อันเห็นแกกินน่ะ เรื่องของเรื่องน่ะ
<laughs> ทุกคนก็คือน่ารักทุกคนน่ะเนาะพี่น้อง น่ารักหมด
แล้วคนในบ้านฉันเด้
ก็น่ารัก น่ารักทุกคนเลย
บ่น่ารักเบิ่งติ สิบ่ได้กินข้าว
ไม่น่ารักแต่ฉันนี่แหละ
ฮู้โตอยู่นะ รู้โตดีนะ
น่ารักแต่ซ้ำ
ลีโอมันบ่ได้น่ารักคือเจ้า หมู่เจ้าคิดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหน้า เอาหน้าตรงๆ โลดนี่นะ นั่น นั่น เออ นิสัยนั่น
เสือเราหลายเนาะ สอบขายขี้หน้าข่อยเรา
ขายตรงไหน ขายหน้าเธอมันบ่ได้ได้เงิน
เราสอบขายขี้หน้าข่อย
พี่น้องก็ว่าจะจ่มอย่าบ่นให้ลีโอหลาย เรื่องบางเรื่องมันก็ต้องบ่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ โอ้ย สิให้ตามใจก็บ่ได้เด้ล่ะ
เรื่องบางเรื่องเฮาก็ควรจะปล่อยผ่านวะ
อะไร
เราไม่ควรที่จะมาพูดอะไรแบบนั้น
ก็บ่ได้ว่าอิหยัง แค่ว่าเรื่องบางเรื่องมันก็ต้องมีห้าม มีจ่ม มีบ่นกันนี่แหละ
ไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ได้ถึงขั้นว่าผิด แต่เจ้าของบ่นหมู่น่ะนะ
บ่นเรื่องอะไร
น่ะ เห็นบ่ เธอบ่ได้เคยแนมเห็น แล้วเธอบ่นอะไรฉัน โอ้
อยู่ด้วยกันก็ต้องบอกสอนกันเรื่องธรรมดา
แน่แน่แน่ แล้วคือบ่ฟังซั่น
เอ้า เธอไม่ได้บอกไม่ได้สอน เธอด่าเลย
ด่าตรงไหน ด่าก็ไอ้ห่าไอ้ไร เจ้าของ นิสัย มีแต่ว่าเขาด่า
มีแต่ไล่ข่อยกลับบ้านพี่น้องเอ้ย
นั่นเด้
โอ้ย มื้อหนึ่งอะเป็น 10 เทื่อไล่ข่อยกลับบ้าน แต่ข่อยบ่ไป ข่อยหน้าด้าน
นี่เบิ่งเอา คนมันแหลส่ำใดนะ
ไล่ตั้งแต่ว่ากลับบ้านพี่น้อง
ความแหลของคนเนี่ยเบิ่งเอาเลยแหละ
ข่อยเดี๋ยวข่อยสิอัดคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ ลาวบอกว่าลาวบ่ได้ไล่ข่อย
เออ อัดไปโลด อัดตอนใด
ไล่ข่อยวันละ 10 เทื่อพี่น้องเอ้ย
จะไล่ทำไม ฉันรักจะตาย
ข่อยก็เข้าใจอยู่ดอก ข่อยหอบเสื้อผ้ามานะ
ที่บ่นก็รักนั่นแหละ ฉันสิไล่เธอเฮ็ดหยัง
ไล่ข่อยแล้ว ไล่แล้ว ไล่อีกพี่น้องเอ้ย
ไล่เธอก็บ่ได้กลับ ว่าแล้วว่าไล่ เขา เอฟซีก็เข้าใจฉันผิดเบิด นิสัย
เห็นว่าเฮาฮักก็ไล่เฮาอยู่เนาะ
ฮักแล้วเฮ็ดแนวนี้เหรอ
เฮ็ดแนวใด
เธอไม่ทะนุถนอมฉันเลยนะ ทำเหมือนกับฉันดีอีแก่หนังหยาบ
แล้วบอกว่าข่อยรุนแรงกับเราพี่น้อง
ฉันดูนี่ อีลีโอชอบกัดเด้อ มันเป็นว่อแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม
ไป
ไอลีโอมันชอบกัดแล้วมันเป็นว่อนะเนี่ย
ไปลุก
หักด้วยนะแข้วนะ
ลุก
ลุกใส
ห่วย
ฉันไม่ได้ลุก ฉันหลับ
กลับไปบ้าน
ซักผ้า
ไปซักผ้า
ใช่นะ เปลี่ยนมื้อละ 10 โต เธอปั่นเลยมื้อนี้ ผลัดกันไง ผลัดกัน ฉันเป็นคนตาก ฉันไปจี่ข้าวจี่ให้อีก กินแต่ข้าวจี่ ไหนขาขาว ขาวแล้วเหรอนะ ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายแต่อะไรไม่ได้ดูเลย พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง
คนเฮาก็สิให้ถูกใจ
ฝากดูแน่พี่น้องเอ้ย ฝากดูฝากชมฝากติดตามแน่พี่น้อง
สิให้ถูกใจคนทุกๆเรื่องก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ FC หลายคนก็ตั้งแต่ข่าวเจสีมีแฟน
ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าดูเลย ไม่อยากดูเลย
ปล่อยผ่านไง
ก็ ข้อยกะจักสิ เขาเอิ้นหยัง
หมายสิเอิ้นหยังล่ะ
ข้อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดให้ถูกใจเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
ก็บ่มีล่ะ
มันก็
คนเฮา เพราะว่าตั้งแต่เจสีมีแฟนว่าซั่นซะ FC หลายคนก็แบบไม่อยากเข้ามาดูเลย บางคนนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณนะคะ FC หลายๆท่าน ส่วนหลายก็เข้ามาให้กำลังใจเราพี่น้อง <sighs> จังใดก็ขอบคุณนะคะ ยังไงก็จะอยู่ด้วยกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็ดูๆกันไปนี่แหละค่ะ ชีวิตคู่ก็ได้เนาะ ก็ต้องได้ปรับกันหลายๆอย่างอีก ปรับไปปรับมาก็ตีหัวกัน <laughs> พูดส่ำนี้ก็สิไห้ จะร้องทำไม ก็รักอยู่ ไม่ได้ไล่กลับ ตัวเองเว้าเองเออเองตลอด เขาจะไล่ทำไม ถ้าจะไล่แล้วให้มาทำไม ฮะ
<laughs>
คันสิไล่แล้วสิให้มาเฮ็ดหยัง
จริงๆ
ให้มาแล้วก็ไล่กลับ
ข้อยก็เข้าใจว่าพี่น้องคนที่บ่ฮักบ่ชอบเนาะ
เออนะ
แต่
ก็คือ FC เพิ่นบอกนั่นแหละ
เราก็
คอมเมนต์ไหนไม่นั่นก็ปล่อยผ่าน ไม่บล็อก ก็แค่ปล่อยผ่าน
แล้วก็ขอบคุณเนาะที่เขามาชมเฮา มาเบิ่งเฮา
แล้วลีโอเวลาตอบคอมเมนต์ก็จะกดแต่สติกเกอร์ ให้ตอบด้วย ใช่ไหม เขาบอกว่าเจสีบอกลีโอด้วย เวลาตอบคอมเมนต์น่ะ อยากให้ตอบเหมือนเจสี ให้ตอบเป็นไอ้นี่ด้วย เป็นข้อความ ไม่ใช่กดแต่สติกเกอร์อะไร บางทีมันก็เขาพูดมาอย่างหนึ่งก็กดไปอีกรูปอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่ตรง <laughs> ใช่ไหม
จักสิให้กด จักสิให้ตอบหยังได ข้อยก็
เอ้า ก็ถามสิ ถามอีแก่เนี่ย
แก่
เข้าใจไหม
ก็อีแก่มีแต่บ่น อีแก่ไม่ได้สอน
<laughs> เห็นว่าพี่น้อง มีแต่ว่าเฮาบ่น เฮาจ่ม
แก่มีแต่บ่น อีแก่
เอ้า
แก่อยู่บ้านมันมีแต่บ่น ไม่ได้สอนอะไรเลย
ไม่สอนได้ไง สอนทุกเรื่องเลย โอ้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  หนาวละ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าตอนสายๆก็แล้วกันพี่น้อง ก็ขึ้นไปดีกว่าหาซักผ้าซักแพรซะก่อน เราก็จะไปบ้านตุยๆ ลีโอบอกจะไปออกกำลังกายกับแม่เสี่ยว อะไร เอาฟางเข้าคอกอีก นะคะ ก็สิชวนนางเฒ่าไปแหละ คันนางมีรถไป แต่ว่ามื้อนี้นางคือสิบ่ได้ไปหางัวนำเขาติ แม่หมอบอกว่ามื้อนี้สิเห็น รอเบิ่งว่ามันสิเห็นคือแม่หมอว่าบ่ ไปดูดวงเมื่อวานมาก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ขยายความก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ดูชีวิตก็ราบรื่นดี การงานการงานโน่นนี่นั่นก็โอเค แต่ท้าวลีโอก็ว่าจะอยู่กันไปสัก 10 ปี ใช่ไหม ไม่ตอบ สงสัยไม่แน่ใจ เดือนหน้านี่ก็ไปแล้วมั้ง ไปแล้วพี่น้อง ตามคลิปหน้าค่ะ สวัสดีครับ ทำหน้าดีๆหน่อย
สวัสดีครับ
ทำหน้าเหมือนไม่พอใจเลย
สวัสดีครับ
เสียงแข็งอีก